นี่น้ำใสมากเลยนะคะ น้ำแร่ธรรมชาติ โอ้วิวดีนะคะ บ้านคะนานะคะ ตอนนี้นะคะ เราทัวร์ยังไม่สิ้นสุดนะคะ มีทริปแถมนะคะ ก็คือตอนนี้เรากำลังจะไปไหนนะคะ ของดีของบ้านคะนา
เอ่อน้ำแร่ธรรมชาติของบ้านคะนา
น้ำแร่นะคะอุ้ยไม่ต้องซื้อเลยนะคะ
น้ำแร่นะคะ
น้ำแร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ตอนนี้เขามีตอนนี้บ้านคนาเขาทำขายแล้วนะ
ตอนนี้เหรอคะ
เขารู้ว่ามีประโยชน์ทำขายแล้วนะ
โอ้ทำขายแล้วนะคะ
ส่งตรวจกรมอนามัยบอกมีแร่ธาตุเยอะ
อือหือ
ผ่านการผ่านอย.แล้ว
อ๋อ ตอนนี้ผ่านอย.แล้วนะคะ ก็คือปลอดภัยนะคะ น้ำแร่ธรรมชาติจริง ๆ
นี่
เจอแล้วนะคะ น้ำซับน้ำแร่นะคะ บ้านคะนานะคะ นี่นะคะ น้ำแร่ อืม นี่น้ำใสมากเลยนะคะ อืมนะนี่น้ำคือขึ้นตลอดเลยเหรอคะ
ขึ้นตลอด
ขึ้นตลอดเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ
มันขึ้นตลอดมันเป็นอย่างนี้หน้าแรงมันก็จะน้ำจะไหลน้อยกว่านี้หน่อยอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อนี่น้ำเยอะมาก
แต่ถ้าเขาทำอย่างนี้สงสัยมันรู้จักแห้งมั้ง
เขาดูดจากท่อนู้นเหรอ
เขาก็ดูจากท่อเลยนะเห็นไหมท่อเขาเนี่ย
อืม ขอถ่ายรูปลงเฟซหน่อยนะ อันนี้เป็นของชุมชนหรือของอะไรคะเนี่ย
ต้องต้องถ่ายไปตรงไหน
ก็เป็นน้ำซับส่วนรวมเนาะของชุมชนนะคะ
เป็นที่นี่แหละครับ
คนสุริอ๋อ คนที่นี่
ครับ
อันนี้แนะนำหน่อยเป็นน้ำอะไรคะเนี่ย
บ่อน้ำซับครับ
เป็นบ่อน้ำซับเป็นน้ำแร่จริง ๆ เลยใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ ของดีบ้านคะนานะคะ
อืม
ก็คนที่นี่สบายเลยเนาะไม่ต้องซื้อน้ำดื่ม
สบายเลยครับ
สบายเลยนะคะ เป็นคนบ้านคะนาเหรอคะ
ครับตรงนี้แหละครับ
คือคือเห็นตั้งแต่เกิดเลยไหมน้ำแร่เนี่ย
ครับ ตามที่เกินเลย
เกิดมาก็คือเห็นเลยใช่ไหม
ได้จ้ะ
โอ้ สุดยอดบ้านคะนาเลยนะคะ น้ำเยอะมากแล้วหน้าแล้งล่ะคะ น้ำเยอะไหม
เหมือนกันครับ
อ๋อ
ไม่มีหมด
ไม่มีหมด
ครับ
ไหลอย่างนี้ทั้งปีนะคะ
ครับ ครับ
โอ้ยสบายจังเลยไม่ต้องซื้อน้ำดื่ม น้ำขึ้นมาจากบนท่อนี้เลยเหรอคะนะ
เวลาขึ้นเวลา มันจะ
น้ำนี่ไหลตลอดเลย
จ้า
โอ้โห นี่คือน้ำแร่ธรรมชาตินะคะ โอ้โห บ้านคะนานะคะ Amazing Amazing มีน้ำแร่ฟรีๆให้ดื่มนะคะ ที่นี่นะคะ นี่น้ำใสมากเลยนะคะ น้ำใสมาก ๆ น้ำแร่ธรรมชาติตอนนี้กำลังอาบน้ำแร่อยู่นะคะ <laughs> อาบน้ำแร่อยู่นะคะเผื่อผิวจะดีนะคะ ธรรมชาติจริง ๆ นะคะ